สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่องพี่ฟ้า Channel ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok เพจ Facebook หรือ YouTube นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ถ้าใครติดตามการอ่านดวงดาวเกี่ยวกับการเมืองของฟ้ามาตลอด จะรู้ว่าสิ่งที่ฟ้าอ่านดวงดาวทยอยเกิดขึ้นแล้วค่ะ ฟ้าเคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องมีการปรับอะไรสักอย่างในพรรคครั้งใหญ่ และมันก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ และฟ้าเคยบอกว่ารัฐบาลนายกอนุทินอาจจะยุบสภาก่อนกำหนดหรือมีข่าวสะเทือนวงการภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งไม่กี่วันมานี้ท่านนายกอนุทินก็ได้ออกมาพูดผ่านสื่อว่าอาจจะเป็นไปได้ถ้าต้องยุบสภาก่อนกำหนด และฟ้าเคยบอกว่าท่านน่าจะมีการปรับอะไรสักอย่างในคณะรัฐมนตรีถึงจะไปต่อได้ ปรากฏว่าท่านวรภักดิ์ลาออกค่ะ และล่าสุดฟ้าเคยอ่านดวงดาวไว้ว่าช่วงปลายปีนี้จะมีพระราชพิธีจากเจ้านายชั้นสูง ประชาชนจะได้รู้ข่าว และการประกาศบางอย่าง และก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ปวงชนชาวไทยทุกคนเราได้ข่าวเศร้า ของสมเด็จพระพันปีเรื่องท่านสวรรคตนะคะ และสิ่งที่ฟ้าเคยอ่านดวงดาวไว้แล้วอีกข้อหนึ่ง เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม ฟ้าเคยอ่านดวงดาวโหราศาสตร์ผสมกับโหราศาสตร์สากลว่า การขออภัยโทษเฉพาะรายของอดีตนายกทักษิณได้เกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนธันวาคม นั่นหมายความว่ามีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงและเกิดขึ้นได้ จากการได้รับพระเมตตา แต่ข่าวยังจะต้องรอจังหวะที่เหมาะสมในการเผยแพร่ค่ะ ประชาชนจะได้รับข่าวนี้ชัดเจนช่วงต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในคลิปนี้ฟ้าจะมาอ่านดวงดาวให้เพื่อนๆฟัง ในประเด็นที่หลายคนน่าจะอยากรู้ คือประเด็นของท่านทวีสอดส่อง และท่านภูมิธรรม ที่กำลังเผชิญชะตากรรมเรื่องกฎหมาย และอดีตนายกทักษิณที่ยังมีประเด็นค้างคาอยู่ในเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งสามท่านนี้ยังมีเคราะห์และจะตกชะตากรรมลำบากไหมในดวงชะตา เรามาลองอ่านดวงดาวกันค่ะ ขอเพื่อนๆทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ฟ้าไม่ใช่หมอดูค่ะ ฟ้าเป็นคนอ่านดวงดาวได้เท่านั้น อ่านได้ไม่เท่าอ่านเป็นนะคะฟ้าไม่มีเวลาเกิดที่ชัดเจนของทั้งสามท่านนะคะ นั่นแปลว่าสิ่งที่ฟ้าอ่านอาจจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ท่านภูมิธรรมเกิดวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองสี่เก้าหก เกิดที่กรุงเทพฟ้าไม่ทราบเวลาเกิดท่านนะคะ และฟ้าขออนุญาตบอกอย่างนี้นะคะว่าวันเดือนปีเกิดของบุคคลสำคัญของประเทศทุกท่าน จะเป็นข้อมูลสาธารณะอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ความลับค่ะ ดวงของท่านภูมิธรรมนะคะ ดวงนี้ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เด่นมาก เป็นคนยึดหลักการ มีอุดมการณ์สูง และมีกรรมทางอำนาจ ดาวอาทิตย์คือตัวตนของท่าน สถิตอยู่ในราศีพิจิก ร่วมกับดาวอังคารบ่งชี้ถึงนักสู้เชิงอุดมการณ์ ที่มักไม่ยอมประนีประนอมกับสิ่งที่เห็นว่าไม่ถูกต้อง แต่ดาวเสาร์ในพื้นดวงมักให้ผลเป็นกรรมจากผู้มีอำนาจหรือระบบที่ตนเคยอยู่ในนั้น คือมักถูกแรงกดดันจากโครงสร้างใหญ่เช่นกฎหมาย ระบบราชการหรือผู้มีอำนาจในระบบเดิม ดาวจรในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์จรเข้าสู่ราศีกุมภพที่สี่ ทำมุมกดดันกับดวงเดิม สื่อถึงแรงสะเทือนจากสิ่งเก่า คดีเก่า ระบบเก่า แต่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งเกื้อหนุนในภพที่สิบ ช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มรอดเพราะเหตุผลหรือข้อกฎหมายที่เป็นธรรม แปลว่าถึงจะโดนลากชื่อเข้าในคดีหรือกระแส แต่จะไม่ถูกดำเนินคดีอย่างรุนแรง หรือถูกตัดสิน มีเกณฑ์รอดเพราะความชัดเจนในเจตนาเพื่อความถูกต้อง มีโอกาสถูกรบกวนหรือตั้งชื่อสอบสวน แต่เป็นลักษณะคดีทางการเมืองมากกว่าคดีอาญาจริง และสุดท้ายมีเกณฑ์รอดไม่ถูกลงโทษ เพราะดาวพฤหัสดาวธรรมะเข้ามาช่วยในจังหวะสำคัญพอดีค่ะ ส่วนท่านทวีรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองห้าศูนย์สอง เกิดที่จังหวัดอ่างทอง ฟ้าไม่ทราบเวลาเกิดท่านนะคะ และขอย้ำอีกครั้ง วันเดือนปีเกิดของบุคคลสำคัญของประเทศ เป็นข้อมูลสาธารณะไม่ใช่ความลับค่ะ ภาพรวมพื้นดวงของท่านเป็นนักกฎหมายโดยเนื้อแท้นะคะ ดาวพฤหัสเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ของดวงของท่านค่ะ ท่านมีดาวเสาร์แรงเช่นกัน แต่ดาวเสาร์จรและดาวเสาร์เดิมอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้มักเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสะสางหรือเปิดโปงความไม่ถูกต้อง ลัคนาท่านอยู่ในราศีกันโดยประมาณนะคะ เนื่องจากว่าฟ้าไม่ทราบเวลาเกิดท่านค่ะ ท่านมักเป็นคนรอบคอบแต่เด็ดขาดเมื่อถึงจุดที่จะไม่ยอม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ช่วงปลายปีถึงต้นปี ดาวเสาร์และดาวมฤตยูทำมุมแรงกับพฤหัสเดิม เป็นช่วงเปิดศึกทางกฎหมาย คดีหรือข้อกล่าวหา แต่ดาวพฤหัสจรในราศีพฤษภทำมุมส่งกำลังกลับ แปลว่ามีผู้อุปถัมภ์หรือได้รับความเป็นธรรมในภายหลัง หากมีการดำเนินคดีหรือไต่สวนจริงๆ ช่วงนี้คือช่วงที่ต้องใช้กฎหมายอย่างระมัดระวัง เพราะโอกาสถูกดึงเข้าไปในคดีมีจริง อย่างไรก็ตามดวงนี้มีดาวบุญในภพเก้าคือดาวศีลธรรม ดาวนี้จะช่วยพลิกกลับให้เป็นคุณได้ในที่สุด ท่านทวีมีเกณฑ์ถูกแตะตัวหรือโยงเข้าคดีจริง โดยเฉพาะช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงต้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่มีดาวพฤหัสช่วยคุ้ม โอกาสถูกลงโทษหรือแพ้คดีน้อยมาก ถ้าไม่พลาดทางคำพูดหรือเอกสาร สุดท้ายจะกลับมามีเครดิตสูงในหมู่คนที่เห็นคุณค่าของความยุติธรรม สรุปทั้งสองท่านนะคะ มีแนวโน้มเรื่องคดีหรือการถูกจองจำหรือถูกดำเนินคดีอีกหรือไม่ จากดวงดาวบอกว่าถ้าท่านสู้เพื่อความถูกต้องผลลัพธ์สุดท้าย ท่านทั้งสองจะพ้นคดีค่ะ ท่านภูมิธรรมจะถูกลากชื่อสอบสวนบ้าง แต่ไม่ถึงคดีร้ายแรง จะรอดเพราะเจตนาดีและกฎหมายหนุน ส่วนท่านทวีมีโอกาสถูกดำเนินคดีหรือถูกข้อกล่าวหาโดยตรง แต่จะชนะหรือหลุด เพราะหลักฐานและธรรมะคุ้ม ต่อมาเรามาอ่านดวงดาวของท่านอดีตนายกทักษิณนะคะ ในดวงของท่านดาวพฤหัสดาวจูปิเตอร์และดาวพระราหู ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งสัญญาณแรงมากเกี่ยวกับแรง การได้รับพระเมตตาหรือการได้รับอภัยโทษเฉพาะราย และการเคลื่อนไหวทางสถาบันหลัก พลังดวงดาวบอกว่าการดำเนินการได้เกิดขึ้นแล้วในระดับภายใน คือเสร็จสิ้นหรือผ่านขั้นตอนทางราชการ แต่ยังไม่เปิดเผยสู่สาธารณะเต็มรูปแบบ เพราะดาวเสาร์ยังทำมุมบังคับให้ต้องสงวนข่าวเพื่อให้เกิดจังหวะที่เหมาะสมกับประชาชน ตามสัญญาณดาวบอกว่าจะชัดเจน และประชาชนจะได้รับรู้ข่าวนี้โดยสาธารณะในช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และหลังจากนี้ดวงชะตานี้จะมีโอกาสต้องเผชิญกับการถูกจองจำหรือพิพากษาอีกหรือไม่เรามาลองอ่านดวงดาว ภาพรวมพลังชะตาของท่านดูค่ะ ช่วงอายุ เจ็ดสิบหก ปีของท่าน ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งทดสอบความอดทนและข้อจำกัด บ่งบอกว่าแรงกดดันจากภายนอกจะมีเข้ามาแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องติดคุกหรือต้องโทษหนักซ้ำอีก เป็นช่วงที่ต้องระวังการสร้างข้อพิพาท หรือคนพยายามใช้ช่องว่างทางกฎหมาย ดาวพระราหูและดาวพระเกตยังทำมุมกับดาวพฤหัสจูปิเตอร์และดาวอาทิตย์ หมายถึงพลังการสกัดข้อกล่าวหาหรือการปกป้องตัวเองในเรื่องกฎหมายจะมีสูง ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวบ่งบอกว่าการโจมตีหรือความพยายามสร้างคดีเพิ่มจะมี แต่ไม่ประสบผลสำเร็จเต็มที่ สิ่งที่ทำได้คือสร้างแรงกดดันและความวิตก แต่ไม่สามารถทำให้โทษหนักเกิดขึ้นได้อีก สัญญาณดาวพฤหัสดาวจูปิเตอร์เป็นดาวแห่งความยุติธรรมและปัญญา ทำมุมบวกกับดวงท่านทักษิณในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แสดงว่าจะมีช่องทางทางกฎหมายหรือผู้มีอำนาจช่วยปกป้อง โอกาสที่จะถูกตัดสินให้จำคุกเพิ่มหรือได้รับโทษหนักจึงค่อนข้างเบาบางค่ะ